วิธีปลูกดอกกระเจียวให้ขึ้นหน่อ ให้เวลาวิธีปลูกกระเจียวให้ วิธีถูกต้องเพิ่นว่าต้องให้ขึ้นหน่อแบบนี้ก่อน เอามาหมักไว้ก่อน หรือว่าเอามาวางไว้ก่อน ถึงเวลาเพิ่นขึ้นหน่อจั่งค่อยปลูก อันนี้วิธีการปลูกดอกกระเจียวที่ให้มันติดอย่างชัวร์ๆจ้า ไปเบิ่งกันจ้าว่าปลูกแบบใดบ้างจ้า สวัสดีค่ะ ครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ พิกัดอยู่ที่บ้านหนองกุงน้อย ตำบลโคกกระเบื้อง อำเภอบ้านเหลือบ จังหวัดนครราชสีมาจ้ะ มื้อนี้แม่ปอปาสิปลูกหยังรู้บ่ ท่านผู้ชมจ๋า แม่ปอปาซื้ออันนั้นมาไว้แตะโดนแล้วนะ ซื้อดอกกระเจียวจะมาปลูกหลังบ้านนี่ล่ะ หม่องนี่ที่ขุดเพิ่นขุดไว้ให้อัน 12 เป็นคุณครูนา 12 เมตรแม่นบ่ ใส่กล้วยใส่ของใส่หยังทุกอย่างเราเคยเห็นบ่อยๆเนาะ แต่บัดนี้สิมาปลูกหม่องนี้เด้ ปลูกหม่องเพิ่นนี่ แต่ว่าบ่ได้เสียหญ้าเพิ่นดอก เพราะว่าบ่ทันมีเวลา แต่ว่าสิขุดปลูกท่านผู้ชม นี่ดอกกระเจียวซื้อมา3 ขีด300 บาท นี่เด้ขึ้นหน่อแล้วเด้ นี่ ซื้อมาพร้อมกับอันอาจารย์ดวงจันทร์ แต่ว่าเพิ่นปลูกเพิ่นได้กินยอดแล้ว แม่ป้าเพิ่นบอกเนี่ยเพิ่นให้แซ่ไว้สิล่ะ นี่สิขุดแถวนี่ล่ะ สิขุดแถว ขึ้นแล้วขึ้นนอแล้วฟ้าวปลูกก่อนมันสิค่ำเพราะว่ามาจากพุ่น แต่ว่าบ่มีขาตั้งกล้อง แล้วขุดหลุมแล้วก็สิเอาลงเอาลงเอาลงแล้วสิได้จักหลุมก็บ่รู้ นี่มันขึ้นหนอเบิดแล้วท่านผู้ชม พร้อมที่อยากสิเกิดแล้วเนาะ เพิ่นขึ้นหนอเบิดแล้วเนาะ นี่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 แถวนี้ นี่เอาเห็นบ่เห็นหนอบ่นี่ ตาเพิ่นโอเคไป ขุดปลูกกันเลยจ้ะ ขุดปลูกกันเลย แต่บ่ให้เห็นดอกเพราะว่าขาตั้งกล้องบ่ได้เอามาจ้ะ ขุดเรียบร้อยแล้ว ได้จากหลุมบ่รู้ ได้กี่หลุมไม่รู้โอ้ยหักดอกไม้เบิด ไป ใส่หลุมเลย ใส่หลุมเลยจ้ะ อึบสิหักบ่ฮึบ่หักดอกเนาะ ใส่ไปเลย นะ ค่อยถมบ่บีเพิ่นดอก ให้เพิ่นแบบธรรมชาติเนี่ย แบบว่า โอ้ย มันใหญ่หลายก็บีอยู่ดอกว่า อันนี้บ่บีดอก วางไว้ ค่อยๆ ถม อยู่ใกล้ๆ ก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอ้ย บ่เป็นหยังดอก นี่ วางไว้ก่อน ชึบ วางไว้นี่ล่ะจ้า เพิ่นมักหญ้าตั๊ว พู้นแหล้ว เพิ่นบ่ได้เสียหญ้า นี่วางจ้ะ วางเลย เพิ่นมักหญ้ารกๆ จั่งซั้นล่ะ ธรรมชาติเสียหญ้าบ่ทัน ปลอบใจเจ้าของตั๊วเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่ กับออกดอกแล้ว โอ้ย บ่แม่นออกดอกออกหน่อ มาจ้ะ วางลงไปเลย วางไว้เลย เดี๋ยวค่อยถมเทื่อเดียว สิได้จักหลุม เคยเห็นบ่ หัวกระเจียว หัวกระเจียว วางเลยจ้า ค่อยเอามาเฟียง ค่อยมาเอาเฟียงปกเพิ่น จั่งค่อยเอาเฟียงมาปกทีหลัง ออกหน่อเบิดเลย เว้าสิฟ้าวให้ฟัง อันเมียติ๋มเห็นปลูกซ่าหลาย แล้วเอาไปลอยปลูกทางอื่น นี่ แล้วไปลอยปลูกทางอื่น แม่ปอปา เอ้า ดอกกระเจียวที่เพาะไว้หม่องนี้ อยู่ไสว่าซั่น บ่แม่นเพาะดอก ใส่ถุงไว้ซื่อๆ นะท่านผู้ชม มันออกหน่อเอง บ่ได้ให้น้ำ บ่ได้ให้หยัง แต่ซื้อมาพุ้นบ่ได้สนใจ เพิ่นได้ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ เพิ่นบอกว่าปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะ ว่าซั่นว่า มานี่ เมียติ๋มเพิ่นเห็นออกหน่อแล้วเนาะ เพิ่นก็เอาไปลอยปลูกพุ้นแหม เพิ่นได้ปลูกหม่องใดรู้บ่ ข้างบ้านเพิ่นพุ้นน่ะ ข้างบ้านเจ้าของพุ้นน่ะ ข้างบ้านแม่ปอปาคือกันน่ะ แต่ว่ามันสิบ่ได้กิน ไก่สิอันเขี่ย แต่หม่องนี้มันอยู่เนิน แล้วก็ยกสูงจากพื้นที่ พื้นดินทั่วไปอ่ะ มันเป็นคูแม่นบ่ แต่เฮ็ดไว้ 12 เมตรน่ะ ความห่าง ความกว้างอ่ะ แล้วก็ไก่บ่มาถึง จั่งใดเพิ่นเอาไปปลูกใกล้บ้าน แม่ปอปาไปถามหาเมื่อวาน พี่ติ๋ม อัน ดอกกระเจียวอยู่นี่ไปไส ถามลาว ปลูกแล้ว วาย ปลูกแล้วไปขุดมาเด้อคุณยาย เจ้าไปปลูกไส เจ้าไปเอามาซั่นดอก เพราะว่า ปลูกแถวนั้นน่ะ แถวอันต้นบักอัน โอ้ย ดอกไม้ข่อยหัก อัน ต้นบักนาวแล้ว บ่ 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 พี่เอ้ย ไปขุดมาซั่นดอก บ่เอา แล้วไปขุดมาให้ในคืนนั้น <laughs> แต่ที่โตนสัตว์แล้ว นี่ วางไว้ ค่อยถมทีหลัง บ่ได้กินแล้ว ดอกกระเจียวอยู่หม่องนั้น เจ้าคิดว่าสิได้กินติ เพราะว่าไกล ข้อยเคยปลูกอันนั้นไว้แล้ว เคยปลูกอัน มะเขือยาวเด้ กินเบิดเกลี้ยงตับ เนี่ยท่านผู้ชม เป็นหน่อขาวชูปูนจีนพีนขึ้นต้นทนตัว ถมแป๊บเดียวก็ขึ้นต้นทนตัว เพิ่นมักธรรมชาติ เพิ่นมักอยู่กลางแดด เพิ่นบ่ค่อยมักอยู่กลางในฮ่ม นี่กลางแดดอยู่แล้ว แต่ว่าต่อไปอาจสิเป็นบ่เป็นกลางแดด อาจสิปลูกอีหยังหลายอย่างอยู่ แต่ว่าก็ปลูกไว้ก่อน วางไว้ วางไว้ค่อยถม โลละ 150 โลหนึ่ง 150 ถือว่าจักแพงบ่แพงดอก บ่รู้ ครูดิฉันซื้อมา 60 โลพุ้นมั้ง 100 โลพุ้นมั้ง พระจันทร์ อาจารย์ดวงจันทร์ บ่หักดอกเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยเห็นวิธีเพิ่นปลูกกันแล้ว เพิ่นขุดหน่อออกไป แบบพอใหญ่แล้วเพิ่นขุดขยายได้เลยเห็นไหม สิเฮ็ดจั่งซั้นคือกันล่ะ ปล่อยลงไปโลด ให้เพิ่นขึ้นมาหลายๆ แล้วเราก็แยกต้นไปปลูกก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม เห็นในคลิปแม่ต้อย อุบล อันสาวน้ำยืน แม่ต้อย คนอุบล แม่ต้อย สาวน้ำยืน แม่ต้อยช่องของเราชื่อว่า
ท่านผู้ชมจ้า ผู้ใดสนใจดอกกระเจียว พันธุ์กระเจียวนำเพิ่นก็สั่งได้เด้อจ้า เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน เบอร์โทรของเรา 095 540 6919 เด้อจ้าเด้อ โทรได้จ้า เพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่บ้าน โทรไปเลยจ้า
แม่ต้อยคนอุบล นี่มันใหญ่โพดนี่ ตีออกก่อน เบิ่งคลิปของเราเห็นไหม เพิ่นแบบว่าเพิ่นซื้อมาหน่อยๆ นึง แล้วเพิ่นก็อันนี้ไหม เพิ่นกะพอมันขึ้นหน่อแล้ว พอมันขึ้นต้นแล้วเพิ่นก็แยกไหม ท่านผู้ชม อุ๊ย ขุดต่ออีกก่อนเด้อ บ่ได้ขาตั้งกล้องมา ขุดต่อก่อนเด้อ บ่พอปานนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 ได้ 28 หลุมแล้ว แต่ว่ามันบ่ครบ ต้องขุดต่ออีกก่อน ได้ขาตั้งกล้องมา มันสิค่ำแล้ว มันจะกาด มันจะกาด จะค่ำแล้ว แลงมาค่ำแล้ว ขุดต่อก่อนจ้ะ ขุดเสร็จแล้ว ใส่ไป ขุดได้อีกประมาณเก้าหลุม 9 ถึง 10 หลุม อันช่องของแม่ต้อย อุบลคนน้ำยืน เบิ่งคลิปของเรา เพิ่นอัน เฮ็ดดอกกระเจียวนี่ล่ะ แบบว่าเพิ่นมันเกิดแล้วเพิ่นก็ขยายนะท่านผู้ชม เพิ่นก็ซ้อนหน่อไป ซ้อนต้น ซ้อนต้นไปขยาย โอ้ย ได้หลาย ได้หลายคัก ก็เลยว่า โอ้ สิเฮ็ดอย่างเพิ่นก่อน แบบว่าขึ้นต้น ขึ้นต้นแล้ว ไปเบิ่งคลิปลาวเด้อ ผู้ใดปลูกดอกกระเจียว บัดนี้ถม บัดนี้ถม โกยโลด โกยถมเลย โกยถมสิล่ะ เดี๋ยวค่อยเอาเฟียงมาโปกเพิ่น เอามือโกยถมเลย เพราะว่า เพราะหยังวะติ เพราะว่าเราบ่ต้องถมมัน บ่ต้องถมลึกมากเนี่ย โกยเลย คงเราจะได้จำได้ เดี๋ยวได้เอาเฟียงมาใส่เพิ่น ถมไว้ประมาณนี้ล่ะ ต้องให้น้ำมากมายดอก น้ำฝนนี่ล่ะ นี่ คลิปมีต้อย อุบลคนน้ำยืน ไปเบิ่งไอ้คลิปดอกกระเจียว คลิปหยังของลาวที่ลาวถ่ายมาก็ โอ้ย เบิ่งทุกมื้อ ม่วนคัก ได้เรียนรู้การเฮ็ดเกษตร ได้เบิ่ง ท่านผู้ชมเอ้ย โกยเลย โกยลงสิล่ะ เดี๋ยวเอาเฟียงมาโปกเพิ่น ไก่บ่มาเคลียร์ ไก่บ่มาเคลียร์เพิ่นดอก เนี่ย โอ้ย คันอยู่พุ้นหม่องพี่ติ๋มขึ้นมานี่ ไก่สิเคลียร์เบิดนั่นแล้ว บ่ได้กินแล้ว เพราะเพิ่นออกหน่อแล้วเนาะ เพิ่นออกหน่อขาวๆแล้ว เพิ่นก็พร้อมที่จะขึ้นแล้วเนาะ ฝนตกมาใส่เทื่อเดียวจนตกบัดทีนี้ นี่ มาจากเสียหญ้าเด้ท่านผู้ชม มาจากเสียหญ้าบ่แล้วง่ายดอก เสียหญ้าอยู่บ้านก็เต็ม หกหลาย คาอยู่บ้านก็เต็มหมดแล้ว หญ้าตุข่อย ถมเลยท่านผู้ชม ถมสิเลย วิธีปลูกดอกกระเจียว ให้ปลูกหน้านี่ล่ะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าขุดมาไว้สิหน้าใดก็ซ่าง ถ้าบ่ออกหน่อแบบนี้ บ่ต้องไปเอาลงดินดอก เสี่ยงสิเปื่อย เสี่ยงกับการเปื่อย เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ปลูกให้ถูกวิธีก็ให้มันดอกกระเจียวออกหน่อจั่งซี้ก่อน เพิ่นว่า แต่ว่าปลูกก่อนก็ได้ แต่ว่ามันสิลุ้นกับการเปื่อย ลุ้นกับการหดน้ำ แต่ว่าบ่ค่อยได้หดน้ำดอก ธรรมชาติ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เลยต้องว่าให้มันออกหน่อโผล่หน่อก่อนค่อยปลูก ทางที่ถูกต้องอีหลี เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ถามว่าเพิ่นปลูกก่อนได้บ่ ได้ แต่ว่ามันก็โผล่เวลาเดียวกัน โผล่เวลานี่คือเก่า เวลาเดือน ขุดมาไว้ 2 เดือนค่อยปลูกจั่งซี้นะ เพิ่นว่า เดือน 4 เดือน 5 ค่อยปลูก อันนี้เดือน 6 แล้ว เอาบ่มีเวลาปลูกจักเที่ย มันโผล่แล้วก็พอดีเลย เห็นผลแล้วจั่งซี้ รู้เลยว่าเกิดแน่นอนน่ะท่านผู้ชม เกิดแน่นอนเลย วิธีปลูกดอกกระเจียวให้ออกหน่อก่อนเด้อ นี่บ่ได้สอน แต่ว่ามาบอกเคล็ดลับเพิ่น เพิ่นบอกมา เพิ่นบอกมาจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม ถ้าเราปลูกโดยที่ว่า นี่ มันสิกลายพันธุ์ที่ว่าสิเน่าซั่น ถามเพิ่นแล้วเหตุผลหยังคือบ่ให้เราปลูกเลย มันเสี่ยงกับการสิเน่า เพิ่นว่าลงดินเพื่อดูดชุ่มน้ำอิหยัง น้ำมันบ่ได้คนงอกแต่เน่าก่อนซี้นะ เพิ่นว่าซี้ล่ะ นี่ให้ดอกปุลุปิลิจั่งซี้ ให้เพิ่นปุลุปิลิจั่งซี้ล่ะ เพิ่นว่า บ้านใดน่ะขึ้นหน่อแล้วเห็นบ่ นั่น หน่อเพิ่น ขึ้นหน่อ หน่อเพิ่น หน่อเพิ่น เสร็จเรียบร้อยจ้ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยได้ 60 หลุม 60 หลุม 2 กิโล กิโลละ 150 จ้ะ เป็นการจบสิ้นเนาะจ้า พร้อมกับบรรยากาศที่ว่ามืดพอดีเลย มืดแล้ว มืดแล้ว สิไปหาข้าวหาน้ำกินก่อนท่านผู้ชม หิวข้าวแล้ว มาจากไฮ่ใหม่ๆ หิวข้าว ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ดูคลิปเพื่อนๆ ก่อนเด้อจ้าเด้อ ปลูกเสร็จเรียบร้อย 2 กิโล 300 บาท ท่านผู้ชมจ้า วิธีปลูกดอกกระเจียวก็เสร็จสิ้นไปแล้วเนาะจ้า ไม่ได้สอน แต่เพิ่นแนะนำมาแบบนั้นจ้า คือว่าซื้อนำเพิ่นมานี่ตั้ง 2 เดือนก่อน เอามาเพาะไว้ให้ขึ้นหน่อก่อนจ้า จั่งค่อยเอาลงดินเด้อจ้าเด้อ อันนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกๆ ท่าน หรือว่าต่อเกษตรกรทุกๆ ท่าน แชร์ให้แม่ปอปาหน่อยเด้อจ้าเด้อ กดไลค์แม่ปอปาพร้อมค่ะ แล้วกะแม่ปอปามื้ออื่นกะสิเฮ็ดอิหยัง แม่ปอปากะสิ เอ้า อิหยังนั่น เดี๋ยว เพิ่นไถไว้เป็นโพนตินั่น คือเคลียร์ๆ คือจั่งเพิ่นมาไถอีกรอบที่สองแท้เลย ให้เพิ่นมาไถไว้เพื่อสิเอาร่องน้ำขึ้นอีกเทื่อหนึ่งท่านผู้ชม เอาคลองๆ นี่ขึ้นเป็นพูนๆ ไว้ เพิ่นมาไถอีกที่ใดบุ ตอนนั้นมื้อนั้น มื้อฝนตกนั่นไถบ่เสร็จ จ้า แค่นี้ล่ะท่านผู้ชมจ้า บ๊ายบาย มื้ออื่นเจอกันใหม่ว่าสิเฮ็ดอิหยังอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หว่างหั้นแล่นไปเอาเฟียงมาปก แล่นไปเอาเฟียงมาปกก้อนหนึ่งพอดี นี่ ปกเฟียงเพิ่นไว้ให้เพิ่นโผล่ขึ้นมา แล่นกิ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 นเมื่อกี้นี่ มืดละ ฟ้าค่ำลงแลง ตะวันแลงลงแล้วท่านผู้ชม ไปแล้วบาดทีนี้ เดี๋ยวเพิ่นจะมาโผล่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกเทื่อนึง ว่าเพิ่นสิโผล่จักเดือนเด้อจ้า